เราอยู่กันที่ TCC Cafe ค่ะ มันสูงมาก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องninanatchaนะคะ วันนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกัน ใช่เรากำลังจะไปปูซานกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โซล station อยู่รอรถไฟตอนนี้เป็นเวลา ขออภัยถ้าเสียงดังนี่8:49รถไฟมา9โมงคือแบบที่ไหนมันต้องมาเป๊ะๆมากๆ
8:49
นี่ก็เลยแบบยังไม่ได้ถ่ายคลิปเปิดอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเดี๋ยวสาย
ใช่
ขนาดเผื่อเวลามาชั่วโมงหนึ่งแล้วอะโคตรฉิวเฉียดแอนแทนได้ดูก็เนี่ยเดี๋ยวรถไฟมาจากตรงนี้เลย
ก็โทรต่อไป
ก็อีกประมาณ10นาทีจะขึ้นรถไฟ งั้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีบนรถไฟแล้วกันขอพักหายใจอีกสักแป๊บหนึ่งไว้เจอกันใหม่ บาย น่านบอกเขาไปสิว่าน่านค้นพบอะไร ที่ชาร์จแบต
เฮ้ยตั๋วอะแพงกว่าเครื่องบินอีก
คือเหมือนเครื่องบินนี่น่ะประมาณ 900
พัน เกือบพันอะ
900 แต่ว่าค่าตั๋วรถไฟอ่ะ1,600
ใช่ไหม เกือบ2,000
แล้วก็ต่างกันเกือบครึ่งทั้งที่เครื่องบินใช้เวลาชั่วโมงเดียวแต่ KTX ใช้เวลา2ชั่วโมง15นาที ถือว่าเป็นค่า experience นะคะอ่ะเล็บเล็บเล็บ
เล็บที่เกาหลีทำแพงมากทุกคนต้องอวด
นี่ค่าเสียหาย 90,000 วอนส่วนอันนี้ค่าเสียหาย
90,000 หรอ
120,000 วอนไทยถูกกว่าเยอะเลยถูกกว่าครึ่งนึงงั้นเดี๋ยวไปนอนก่อนนะคะไว้ถ้ามีอะไรพิเศษจะถ่ายมาให้ดู
อ๋อ
เจอกันอีกที ตอนนี้เราถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังเช็คอินไม่ได้ front บอกว่าเช็คอินได้ตอนบ่าย 3ซึ่งในเว็บ Agoda มันบอกว่าเช็คอินได้ตั้งแต่ after 12 p.m. ซึ่งนี่ก็นึกว่าแบบอ๋อหลังเที่ยงก็คือเช็คอินได้เลย แต่สรุปก็คือไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอ เราก็เลยฝากกระเป๋าไว้ที่ front ก็เดี๋ยวคงไปหาอะไรกิน แล้วก็น่าจะไปเดินทะเลด้วยเพราะว่าโรงแรมเราอยู่ตรงข้ามกับ beach เลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูคือสวยมากแล้วก็ใกล้มากแบบแค่เดินข้ามฝั่งก็ถึงทะเลแล้ว น่าจะเดินไปหาอะไรกินแถวนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูว่ามีร้านไหนน่ากิน แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูที่ร้านอีกทีเหมือนเดิมนะคะ ไว้เจอกันที่ร้านอาหารไปเลย ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะคะกำลังจะสั่งอาหารคือไม่มีภาษาอังกฤษให้ดูด้วย ฉะนั้นก็ต้องสั่งภาษาเกาหลี그리고 새우 볶음밥 สั่งแล้วได้ยินปะกลัวคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ ไว้รอพี่เตย เพราะว่าพี่เตยมาพรุ่งนี้ วันนี้ก็คือมีนีน่ากับน่านมากันแค่2คน เราต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะด้วยความที่มีรู้ภาษาเกาหลีงูงูปลาปลาที่ร้านอาหารเกาหลีทุกที่เขาจะมีน้ำเปล่าอย่างเงี้ยให้ใช่ป่ะน้ำอย่างเงี้ยจะมีให้ฟรีใช่ไหมเราก็จะบอกว่าไซด้าสไปร์แต่ที่เนี่ยจะเรียกว่าไซด้าใช่ป่ะมันอร่อยอ่ะคือแบบอยู่ที่ไทยอ่ะเราไม่กินสไปร์แต่แบบพอมาที่เนี่ยชิมไซด้าแล้วแบบเฮ้ยแม่งอร่อยว่ะใครมาเกาหลีแนะนำให้กินไซด้านะคะเราจะแบบจะติดใจคือแบบรสชาติมันซ่าๆแล้วก็แบบออกหวานกว่าอะไรอย่างนี้ ที่เกาหลีนะ ทุกร้านจะมีเครื่องเคียงแบบนี้ให้อยู่ ตรงเนี้ยจะเป็นที่เก็บ ใช่ตะเกียบทุกร้านเลยจะแบบให้หยิบตะเกียบ แล้วก็ช้อนตรงนี้นะคะ ก็ของนี้น่าเป็นข้าวผัด กินข้าว อร่อย กิมจิของร้านนี้เป็น นี่นะคะ ใครรู้บ้างว่ามันเรียกว่าอะไร ลืม หัวไชเท้า หัวไชเท้า อาหารที่ร้านนี้ราคาประมาณ 6-7 พัน 8,000 วอนนะคะ ถ้าเป็นพวกแบบข้าวจานๆไม่แพงเพราะเรารู้สึกว่าแบบในโซลอะอาหารจานอย่างเงี้ยแม่งสตาร์ทที่แบบ10,000 วอน ใช่10,000 วอน up เพราะว่าค่าครองชีพเขาสูงด้วย แล้วก็10,000 วอนของเขาเหมือนแบบ300 บาทของเราใช่ป่ะแต่เหมือน30 บาทของเขาฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ basic มากแล้วก็ราคาถูกมาก สภาพที่เหลือนะคะ มื้อแรกหมดไปอย่างไวภายใน 10 นาที ตอนนี้เหลือแต่นานที่ยังกินไม่หมด
ไม่หมดเลย
กินต่อไปไม่เป็นไรไม่รีบ คือไหนดูแค่นี้เพราะว่า กินเหลือ รอน่านกินข้าวอีกแป๊บ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3กว่าๆนะคะ เราอยู่กันที่ TCC Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามสะพานซงโดนะคะ ก็คือร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามเลยเดินตรงไปก็จะเป็นสะพานซงโด คือร้านเนี้ยเราถามกับพี่พนักงานที่โรงแรมว่าแถวเนี้ยมีคาเฟ่ที่ชื่อดังแล้วก็คนมากันเยอะๆไหม เขาก็เลยแนะนำมาตรงนี้ ซึ่งเดินจากที่พักเรามาประมาณแค่แบบ 5 นาทีเองก็คือใกล้มาก แล้วพอมาถึงเนี่ยมันเป็นตึกแบบทั้งตึกอะชื่อ TCC เลยมีประมาณ 4 ชั้น แล้วก็วิวที่นั่งแล้วก็วิวถ่ายรูปอะมีเยอะมาก แล้วเราก็เพิ่งสั่งขนมมาเป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วก็น่านสั่งเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้แล้วก็hot chocolate นะคะ วิวถ่ายรูปอะเราให้เลยว่าแบบสวยแล้วก็มีเยอะมาก ฉะนั้นก็ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็แนะนำมาที่นี่แล้วเดี๋ยวไปชิมขนมกันเลย เราจะมาเริ่มชิม hot chocolate กันเลย รสชาติเข้มข้นดีเฮ้ยอร่อย มันไม่หวานเกินไป ช็อกโกแลตเขากลมกล่อมมากอะกาแฟ เอ้ยไม่ใช่ ช็อกโกแลตเข้มข้น กาแฟอะไรวะโอเคเดี๋ยวจะไปชิมเค้กกันนะคะ เค้กมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนคือแบบมันเป็นชั้นๆ มันชื่อว่า choco ganache cake นะเมนูนี้ อร่อยใช่ป่ะ อร่อยเนาะคือช็อกโกแลตเขาเป็นชั้นๆเลยอะที่เนาะ hot chocolate ก็คือเข้ากันได้ดีมาก นี่คือ딸기สมูทตี้นะคะที่น่าสั่งมาเราจะมาขโมยกัน อร่อย อร่อยกว่า hot chocolate ของนี้นายมากินเค้กกันต่อ กินให้เสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปคงไล่แต่ละชั้นเลยแหละ เพราะว่าน่าจะนั่งอยู่ร้านนี้นานนะคะ ก็ขออนุญาตไปกินเค้กอย่างอร่อยอร่อยก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามากินข้าวเย็นกันอยู่ที่ร้านอาหารอะไรไม่รู้เพราะว่าชื่อเป็นภาษาเกาหลี แล้วก็เมนูเป็นภาษาเกาหลีทั้งหมดเลย เป็นร้านแบบพวกอาหารทะเลที่อยู่ตามข้างทางข้างทะเลอ่ะ คือที่มากินร้านเนี้ยเพราะว่าตอนบ่ายเราเดินผ่านใช่ป่ะแล้วอาจุมาเรียกเลยแต่ว่าตอนนั้นแบบเราเพิ่งกินข้าวกันมาเราก็เลยแบบก็ตกลงกันนะเอ้ยมึงไปกินมื้อเย็นกันก็เลยมากิน พอดูราคาใช่ป่ะแม่งแพงมากคือแบบมีตั้งแต่แบบ1,000 บาทจนถึงแบบ3 4 5,000อะไรอย่างนี้ ก็เลือกร้านได้ถูกมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีตังค์เยอะเท่าไหร่ แต่พอเขาเอาเครื่องเคียงมาเสิร์ฟอะถูกมาก สุดยอดคือกุ้งอะเป็นเครื่องเคียงมีหอยมีกุ้งมีทุกอย่างแบบ ก็สมกับราคาเขานะแล้วเขาก็แบบใจดีเขาบอกว่าเออเนี่ยอันนี้อร่อยนะแล้วก็อันเนี้ยกินเยอะๆเลยนะเพราะว่าเห็นเขาว่าเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างงี้ก็คืออาจุมาแก nice มากเลย ตอนนี้เราสั่งเป็นปลาย่างไปสั่งแค่นี้พอเพราะว่า <laughs> มันก็แพงแล้ว อลังการเวอร์วังมาก เราจะเริ่มกินเครื่องเคียงกันแล้วนะคะ เครื่องเคียงคือนี่สุดยอดไปเลย อันนี้ใช้มือนะคะด้วยความที่เพิ่งไปทำเล็บมานะคะ ก็คืออวดเล็บอีกแล้ว กุ้งเขาหวานมากเหมือนเขาหมักด้วยนี่ป้าเกลือป่ะมันมีรสชาติอยู่แล้วอ่ะแบบจิ้มน้ำจิ้มไม่เอากูไม่กิน
จริงปะเนี่ย
กินเลย อันนี้คืออะไรอ่ะปลาหมึกปะ อันนี้ก็อร่อย นะคะ 감사합니다
소스 가지고 먹으세 요.
네 네 감사합니다 อร่อย Oh my god แล้วนี่ชอบ นี่นะคะก็คืออ๋อมันเป็นปลามือมันคือแบบเหมือนซาชิมิอ่ะข้าวแบบนี้นะคะ เฮ้ยนี่เป็นผักที่นีน่ากินได้เว้ย happy แล้วมือนี้กินกับไอ้นานได้ด้วย
ห้วยเขาใหญ่มากดูดิ
จริง
เทียบกับหน้านี้หน้าก็คือแบบ
แล้วชามเนี้ย15,000ก็คือ450 บาทนะคะ400 บาทตอนนี้ไม่รู้ค่าเงินมันอยู่ที่เท่าไหร่
ส่วนจานเนี้ยก็คือเท่าไหร่นะ
40,000 วอน
คือเราอะสั่งแค่สองอย่างเพราะว่าเราเห็นราคาแล้วแบบแพงมากแล้วเหมือนเขาแถมซุปมาให้เว้ยดูดิสั่งสองอย่างก็คุ้มมากเพราะว่าดูเครื่องเคียงเขา
แต่เครื่องเคียงก็อิ่มแล้วอะ พร้อมกินมาไอ้นั่นลุยเนื้อปลานะคะคือความสดของมัน นี้ถึงปลาบิบิมบับเป็นบิบิมบับปลาปกตินี่ไม่กินปลาดิบเท่าไหร่นอกจากแซลมอนนะ บิบิมบับอร่อยปลาไม่คาวเลยนี่เป็นซุปที่เหมือนเขาอาจจะ service ให้ เฮ้ยซุปก็อร่อยรสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ด คือสีมันดูเผ็ดมากเลยนะ แต่รสชาติจริงๆมันไม่เผ็ด แพงนะ แต่อร่อย มาทริปนี้รู้สึกอะไรก็คุ้มไปหมดอะจริงๆตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จบไปแล้วกับ 1 วันในปูซานแล้วก็ตอนนี้ตาเริ่มล้าแล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ยหมดไปทั้งหมด 55,000 วอน ประมาณ 1,500 1,600 รับได้อยู่เพราะว่าอาหารอร่อย แล้วก็เป็นอาหารทะเลติดทะเลก็เลย คิดว่าโอเคนะ ฉะนั้นก็ขอจบ Day 1 ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปที่ไหนก็ติดตามชมได้เลย บ๊ายบาย Good night
She got style, grace. She got attitude.
สวัสดีค่ะทุกคนเริ่ม Day 2 กันแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะไปกันที่เกาะยองโดค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันคือเกาะใช่ไหม แต่ว่ามันเขียนว่ายองโด Island นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่แล้วก็ไปตามสถานที่ถ่ายรูปแบบเป็นเมืองใช่เป็นชุมชนเป็น village เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันที่นั่นนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอไปเติมพลังก่อนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงเพราะว่าตื่นสายกัน คือเมื่อคืนน่ะเหนื่อยมาก ตั้งนาฬิกาปลุกตอนเช้าไว้แล้วแหละ แต่ว่าแบบตื่นแล้วก็แบบเลื่อนต่ออะไรอย่างนี้ เพราะว่าเหนื่อย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วก็ไปเจอกันที่เกาะยองโดนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านทักคาบี้เน่ เน่ซัมดา ก็คือเราอยู่ที่ร้านทักคาบี้นะคะ เพราะว่ามันใกล้ เมนูน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวดิพูดไปแล้วก็จะพูดอีกว่าไซด้าที่นี่อร่อยมากทักคาบี้ที่นี่นะ คือแบบเรารู้สึกว่าของที่ไทยอ่ะไม่รู้เพราะอะไรแต่เนี่ยชอบของที่ไทยมากกว่าแล้วของที่นี่ก็อร่อยแต่มันจะมีความรู้สึกมันมีความ original ป่ะ
มันไม่ถูกปากไทยอ่ะ
นี่ติดกินน้ำซุปของที่แบบทักคาบี้ไทยด้วยไงอันนี้นะคะเผื่อทุกคนคิดถึงนานๆอันนี้คือออมุกทังนะคะทุกคนเป็นรวมแบบพวกลูกชิ้นปลาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยซุปอร่อยอ่ะ ทุกคนมันน่ากินมากนะ อร่อยมากเฮ้ยอันนี้อร่อยกว่าที่โซลอ่ะ คือกินร้านเนี้ยที่โซลมาแล้วแล้วก็
เฉย
เที่ยวเฉยๆแต่ว่าเฮ้ยพอกินที่ปูซานแล้วอร่อยมาก อันนี้อร่อยกว่าที่ไทย add รามยอนเข้าไปด้วยนะทุกคนยิ่งแบบทำให้อร่อยเข้าไปอีก
รามยอนเขาอร่อยมากมันแบบหนึบหนับที่พอดี
ตอนนี้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสแล้วก็ไปที่เกาะยองโดกันเลย Are you ready?
Yes sir.
Let's go. ใช่ดูจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Canvas Dorak นะคะ สั่งเมนูน้ำมาเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วเราต้องนั่งรออยู่ข้างนอกก่อน เพราะว่าข้างบนอ่ะมันเต็มแต่ว่าวิวคือสวยแบบสวยเวอร์ได้อย่างงี้ใช่ป่ะแล้วข้างหน้าเราคือทะเลเลยอ่ะ ข้างหน้าคือทะเลเลย สวยมากแต่ว่าแดดจ้าเอาเรื่อง
แดดจ้ามากอะ
ขอให้ได้ที่นั่งข้างบนเร็วๆแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะทุกคน เราได้ย้ายที่แล้ว สวยมาก ได้เวลาถ่ายรูปนะคะ
ค่อยดูอีกที
คือที่นั่งเนี่ยมันเป็นที่นั่งชั้น2ซึ่งทางขึ้นชั้น2มันเป็นบันไดชันๆแบบเนี้ย แล้วมันเป็นเหมือนปล่องไฟที่แบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมข้างบน มันแคบมาก แล้วก็ต้องระวังหัวนะ ใครสูงๆเตรียมย่อไว้เยอะๆแต่ว่าแบบพอขึ้นมาแล้วก็คุ้มก็คือ enjoy view มากๆ
ไม่รู้ว่าเคยแบบไปคาเฟ่ที่ไทยแล้วแบบมันแบบยุ่งๆนิดนึงอะแบบคนแบบรีบถ่ายรูปนู่นนี่แต่อันนี้คือแบบดูวิวนั่งชิลสบาย
เออมันจะแบบ very พับผ่อนคลาย เออ อากาศที่เนี่ยคือมันเย็นสบาย มันก็เลยทำให้ vibe มันแบบทุกอย่างมันสบายผ่อนคลาย relax ไปหมดเลย เชียทำไมก็ไม่รู้
จบแก้โควิด
ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านคาเฟ่แล้วนะคะ เพราะว่าที่นั่งตรงนั้นเหมือนเขาขอความร่วมมือว่าแบบถ้านั่งอยู่ริมหน้าต่างขอความกรุณานั่งแบบ 20-30 นาทีเพื่อที่จะได้ให้ลูกค้าท่านอื่นถ่ายรูปด้วย โอเค ก็เลยแบบอยู่ตรงนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว นี่นะคะ เรากำลังเดินอยู่ตามสวยมาก เดินอยู่ตามริมทะเลตามหาบันได เพราะว่าน่านอยากถ่ายรูปกับบันไดไปหามาแล้ว คือตอนนี้เราอยู่ในเกาะที่ชื่อว่าเกาะยองโด เป็นย่านยองโดที่แบบจะไม่มีรถไฟใต้ดินมาถึง จะต้องนั่งรถไฟใต้ดินถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็ต่อบัส แต่ว่าเราอะจากโรงแรมเราก็คือนั่งบัสไม่ได้เลย ไม่ไกลมากประมาณครึ่งชั่วโมงถึง นี่คือยองโดนะคะ ส่วนนั่นคือปูซานก็คือจะต้องข้ามสะพานนี้มาโดยรถบัสนะ แล้วก็ถึงไม่ไกลเท่าไหร่แป๊บเดียว ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนทางเดินริมทะเล ลงมาจากเมื่อกี้เราเดินอยู่ข้างบนตรงนู้นใช่ป่ะ มันก็จะมีบันไดลงมาแล้วแบบมันก็จะเป็นทางราบสีฟ้าๆยาวมาก ก็เดินไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะไปตามหาบันไดที่นั่นอยากถ่ายรูป เดินมาครึ่งชั่วโมงอะแต่ว่ายังไม่เจอบันไดอันนั้นอะ ตอนนี้เราเดินมาจนสุดทางเดินแล้ว นั่งพักอยู่เพราะว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ท้อมากเพราะว่าเห็นบันไดของทางเดินที่ต้องขึ้นไปอ่ะ มันสูงมาก แล้วมันก็โคตรชันเลย แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปเพราะว่าตรงสุดทางเนี่ยค่ะ ตรงข้างหน้าเราเนี่ยมันจะมีเป็นอุโมงค์ซึ่งคนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก ก็เดี๋ยวไปต่อคิวถ่ายรูปรวบรวมแรงอีกแป๊บนึงแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการค่อยๆไต่อยากให้ทุกคนเห็นบันไดว่ามันแบบสูงมากแล้วคือแบบยังมีอีกนะตรงนั้นอะ นี่นะคะเป็นถ้ำที่เราบอกถ้ำสุดทาง
มันดูเหมือนถ้ำปลอมเลยอะอยากลองจับว่ามันเป็นหินกองแกงหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยหินจริงว่ะ
<laughs>